ฮัลโหล ฮะ มึงรู้ได้ไงว่าวันนี้มันเกิดกูวะ อ๋อ อ๋อมึงรู้ว่ามันเกิดกูมึงก็เลยจะซื้อของขวัญให้กูด้วยโอ้ย อ๋อพอดีผมคุยกับเพื่อนนะครับ <laughs> เพื่อนมันรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมไงเขาจะซื้อของขวัญมาให้ผมนะ <laughs> เออแป๊บนึง ฮัลโหล ฮะ เฮ้ยนอกจากมึงจะเอาของขวัญให้กูแล้วมึงยังจะเอาอั่งเปาให้กูอีกเหรอ เฮ้ยโอ้ยไม่ต้องก็ได้มันเกรงใจว่ะมันโอ้โห ให้ขนาดนั้นเออโอเคโอเคเออ พูดขนาดนี้ก็น่าจะรู้ตัวได้แล้วเนาะ <laughs> เออ เออโอเค เอ๊ะทำไมยังไม่โผล่มาอีกวะเนี่ย
เออเมย์แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักห้าพันปะ
ห้าพันหรอกูไม่มีว่ะแล้วมึงจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อ กูว่าจะเอาไปซื้อของขวัญวันเกิดอะ แต่เงินเดือนก็ยังไม่ออก ก็เลยซื้อไม่ได้ งั้นก็ช่างมันเถอะเนาะ เอ้าหัวหน้า ฉันว่ากำลังจะไปหาหัวหน้าอยู่พอดีเลยอะค่ะ
อ๋อจะมาหาผม มาหาผมทำไมเหรอครับ
เออคือ ไม่ทราบว่าหัวหน้าพอจะให้ฉันยืมเงินก่อนสักห้าพันได้ไหมคะ
อ๋อได้สิครับ ได้อยู่แล้วอ่านี่ครับ ไม่ต้องอ่านเลยครับไม่ต้องนับเพราะว่า ผมมีอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ <laughs> ทีนี้มันก็มีเงินละมันก็จะซื้อของขวัญมาให้กูได้แล้วสินะ <laughs> แหมกูนี่ดีจริงๆ มาแล้วมาแล้ว เออซีน <laughs> ของในมือนั้นอ่ะของขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือพอดีว่าแฟนฉันเขางอนฉันนิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยต้องซื้อของขวัญไปง้อ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแฟนรอนาน
เฮ้ยทำอะไร รีบทำงานไป ไม่ได้ละแบบนี้กูต้องหาแฟนสักคนละเพื่อที่จะได้มีคนซื้อของขวัญมาให้กูบ้าง อืม นี่เดี๋ยวใส่บ้องหูแตกเลย ยืดเส้นยืดสาย เออคนสวยครับ เงินคุณหล่นหรือเปล่าครับใช่เงินคุณไหมครับ
อ๋อค่ะ เงินฉันเองค่ะ
โอ้ตรงนี้อีกใบครับ <laughs> โอ้คุณนี่ทำหล่นหน้าบ้านผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้อีกใบหนึง
ขอบคุณมากนะคะที่เตือนฉันน่ะไม่งั้นหายหมดแน่เลยอ่ะ
โอ้ ตรงนี้อีกใบเลยนะครับเนี่ยโอ้โหคุณนี่โอ้ทำหล่นแถวหน้าบ้านผมไว้หมดเลยเออคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับเออ
เฮ้ย
โอ้
อ่าน
โอ้ ตรงนี้อีกใบครับเนี่ยคนสวย
อ๋อจริงเหรอคะได้ค่ะ
โอ้จริงสิครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก